เพียงไม่กี่วันค่ะก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ที่หลายคนรอคอยเพื่อที่จะร่วมกันสาดความสุข ซึ่งขณะนี้ในกรุงเทพมหานครก็ได้มีการเตรียมการเพื่อจัดงานสงกรานต์กันแล้วนะคะในหลายพื้นที่รวมทั้งวางมาตรการดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่จะมาร่วมงานติดตามได้จากรายงานค่ะ
กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยมในการเล่นน้ำสงกรานต์จากประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งในทุกๆปีจะมีประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์เป็นจำนวนมาก ในปีนี้หลายพื้นที่ได้มีการเตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์ซึ่งล้วนแต่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวหลักที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องในทุกปี
ถ้าเกิดเป็นมาตรการก็คงอาจจะขอให้งดการเล่นแป้งอะค่ะเพราะคิดว่า จากประสบการณ์ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าสารแล้วไม่มีแป้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าปีก่อนๆที่เคยอนุญาตให้เล่นแป้งได้อย่างเงี้ยค่ะ
มีเจ้าหน้าที่มาดูแลครับรอบๆบริเวณงานอย่างเงี้ยครับเช่นถ้าปีที่แล้วว่าผมก็ไปเล่นที่สีลมอย่างเงี้ยครับ น่าจะมีเจ้าหน้าที่เยอะกว่านี้ครับเพราะว่าอาจจะมีการฉกกระเป๋าอะไรวิ่งราวกันบ้างนะครับ
ก็เรื่องเครื่องดื่มอะค่ะพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าแบบ กินดื่มเยอะไปก็อาจจะแบบว่าเกิดอันตรายได้ผู้อื่น
มีมาตรการในเรื่องแบบตรวจตาพวกดูตรวจดูจราจรเพราะว่าจะได้ช่วยลดอุบัติเหตุทางด้านการเดินทางได้
อย่างงานวิถีน้ำวิถีไทยที่จะจัดขึ้นบริเวณ 7 จุดหลักทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร งานสงกรานต์ถนนสีลมโดยปีนี้มีจุดเด่นอยู่ที่อุโมงค์รักสีลมซึ่งเป็นอุโมงค์น้ำยาว 80 เมตรและจะมีการสร้างมิติใหม่คืนภาพลักษณ์ประเพณีสงกรานต์ที่ดีงามโดยเน้นหลัก4 ป คือปลอดภัยปลอดแอลกอฮอล์ปลอดโป๊และปลอดแป้ง และงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2558 บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ทั้งนี้ในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครอย่างราชประสงค์ได้เตรียมจัดเทศกาลสงกรานต์ขึ้นบริเวณลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยเน้นให้เป็นจุดเล่นน้ำสงกรานต์ที่สนุกสนานปลอดภัยและปลอดจากแอลกอฮอล์รวมทั้งให้คนรุ่นใหม่ตระหนักถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของประเทศไทย ประชาชนมองว่าเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ควรมีมาตรการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในพื้นที่จัดงานเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการรณรงค์ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และงดเล่นแป้งทุกชนิด รวมทั้งการป้องกันปัญหาลักทรัพย์เนื่องจากเมื่อปีที่ผ่านมาเกิดปัญหาเหล่านี้เป็นจำนวนมาก ด้านมาตรการดูแลความปลอดภัยในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาตรการควบคุมการจำหน่ายสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดบริเวณพื้นที่จัดงานรวมทั้งไม่อนุญาตให้เล่นและจำหน่ายแป้งเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดภัยที่ล่อแหลมและอุบัติเหตุจากการเมาสุราอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อประเพณีสงกรานต์และความปลอดภัยของประชาชน